สวัสดีค่ะชื่อจิรากรเจริญเท้าค่ะชื่อเล่นป้อมค่ะเป็นพนักง,งานโรงงานเอกชนแห่งหนึ่งค่ะปวดหลังแล้วก็บ้นเอวแล้วก็ชาที่ปลายเท้าค่ะตอนนั้นคิดว่าเป็นปวดกล้ามเนื้อปกติเนื่องว่าเป็นผลกระทบจากการทํางานที่เราต้องยืนต้องเดินบ,บ่อยก็เลยไปหาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อปกติค่ะก็ทานแันเนี้ย ก็ทานปกติแต่เนี้ยวันหนึ่งมันมันไม่ใช่ค่ะก็คือเดินเดินได้แค่10เมตรเดินต่อไม่ได้ค่ะเพราะมันชาบันชาที่ปลายเท้าแล้วก็ปวดต้องหยุดพักก่อนแล้วค่อยคอยเดินอีกระยะหนึ่งมันเดินต่อไม่ได้ค่ะก็เลยไปหา,าคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็น เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นประสาทอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยทําเรื่องส่งตัวไปที่แผนก่ารรักษากระดูกค่ะก็เลยไปตรวจรักษากระดูกอยู่ประมาณเดือนครึง่งทานยาก็ไม่ดีขึ้นคุณหมอก็เลยให้ไปเอกซเรย์คุณหมอโรคนิ้วเขาก็เลยบอกว่าเป็นนิ้วในไตขนาด3.5เซนแล้วก็มีเม็ดเล็กร,บรอบๆอีกประมาณ5เม็ดคุณหมอแนะนําว่าให้ผ่าตัดเพราะว่านิ้วมันมีขยัดขนาดใหญ่ค่ะ ไม่สามารถไรอ้ทานยาสลายได้เขาอบอกเนี้ยพอรู้ว่าผ่าปุ๊บคิดถึงพ่อถึงแม่เพราะว่าเราเป็นลูกคนโตค,นค่ะก็คือยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะตายก็เลยบอกว่าถ้าฉันจะตายขอให้ตายที่หลังพ่อกับแม่พอมาเจอผลิตภัณฑ์อลิตินมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนําให้ทานตัวนี้ตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจทานคะ่ะเพราะว่าด้วยเราที่ทํางานโรงงานเนาะราคามันค่อนข้างสูง ก็ไปศึกษาก่อนไปศึกษาเออเห็นคนอื่นเขาก็หายเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยเปิดใจทานพอเปิดใจทานเซตแรกค่ะก็ไม่ถึงไม่ถึงเดือนเห็นผลเลยแค่อาทิตเดียวก็รู้ว่าอาการที่ชาที่เป็นอยู่ม,มันดีขึ้นจากยืนแค่ยืนล้างล้างถ้วยปกตินะคะล้างต่อไม่ได้นะคะยืนนานแค่แค่ล้างล้างจานปกติเนี่ยเราต้องหยุด หยุดหยุดพักและข้องล้างต่อเพราะมันชาค่ะพอทานผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมันดีขึ้นปัจจุบันก็ไม่ได้ผ่าตัดค่ะก็ยังทานผลิตภัณฑ์นี้อยู่แต่ว่าทานน้อยลงเพราะจากอาการเรามันดีขึ้นก็ลดปริมาณลง